สวัสดีครับนะฮะนี่คือหนุ่มน้อยหน้ามนคน น่ารักนะฮะครับมีชื่อว่าน้อง
นิวครับ
น้องนิวนะฮะเรียนที่ไหนนะฮะ
มอทูครับธุรกิจบัณฑิต
ม ธุรกิจบัณฑิตนะฮะยังไม่จบใช่ไหม
ยัง
ปีไหนเอ่ย
ปีหนึ่งครับ
เพื่อนกับพวกเจ้าเมดนะฮะ
ครับ
เคยมาร้านพี่ประจำเลยกลุ่มนั้นนะฮะวันนี้น้องนิวครับนะฮะเดินทางมาเพื่อมาเจาะ อะไรครับ
เหงือกครับ
เจาะเหงือกนะฮะนี่ครับกำลังเป็นแฟชั่นฮิตสุดฮอตนะฮะแต่เมื่อกี้พี่ตรวจเหงือกเราแล้วนะฮะมีแหว่งหน่อยนะฮะไปทำอะไรมาถึงแหว่งวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่ได้สังเกตใช่ไหม
ครับ
เพิ่งรู้เหรอฮะเมื่อกี้ดูหรือยัง นะฮะเหงือกมันแหว่งหน่อยนะฮะแต่ก็มีพื้นที่ให้เจาะอยู่นะฮะครับในเมื่ออยากเจาะนะฮะอยากมีแฟชั่นสวยๆกับเหงือกนะฮะเวลายิ้มจะมีเม็ดสองเม็ดนะฮะตอนนี้นิยมกันมากเลย แต่ว่าดีข้อดีของการเจาะเหงือกคือหายไวแล้วก็ไม่เจ็บนะฮะน้องนิวนะครับนะฮะตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วยเหรอนะฮะครั้งแรกเนาะเอานะฮะเดี๋ยวตามดูน้องนิวครับนะฮะหนุ่มหล่อคนนี้ดูว่าจะเป็นยังไงครับนะฮะเอาตามเข้ามาครับนะฮะครับ พี่ก็ไม่เข้าใจมันทำไมถึงฉีกครับนะฮะ ทีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการฉีกเพิ่มอีกนะฮะ
ดูลายอยู่
ครับนะฮะ น้องนิวก็เรียบร้อยนะครับนะฮะครับ ความหน้าลงนิดหนึ่งฮะเพราะเราตัวสูงถ้าเชิดมากมากพี่ก็จะตามเราไม่ทัน
เนี่ยเจาะเลยเหรอ เจาะเลยเหรอ สด
ความหน้าลงนิดหนึ่งครับโอเคอย่างนี้นะฮะไม่ต้องเชิดหน้านะเดี๋ยวพี่เปิด
ขับรถมาเหรอ
ขอไฟหน่อยครับนะฮะขอไฟหน่อย
มอไซค์
ขอไฟหน่อยนะฮะน้ำยาที่ฉีดนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะกินได้นะครับถ้าฉีดให้เรา ครับนะฮะ ฟันเรามันเก๊เนี่ยเนาะนะฮะมีแบบทะแยงไปทั่วเลยฮะฟันนะฮะ นี่ฮะตึ้งตึงตึ้งตึ้งขึ้นไปเลยฮะนะโอเคครับนะฮะโอเคสวยงามครับนะฮะไม่มีอะไรติแล้วครับนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูจาก กระจกนะครับนะฮะ นะฮะจับกระจกดูครับนะฮะนะฮะครับนะฮะอันนี้นะฮะ อยู่ระดับนี้นะฮะนะฮะฟันนะอันนี้ฟันเหลืองว่าว่าอะไรวะอ๋อ เห็นด้วยนี่นะเห็นปะเห็นเราเห็นเหงือกเราไหมฉีกปะนะฮะแต่พี่เจาะให้ลึกอยู่นะฮะครับสบายใจได้ว่าไม่ขาดนะฮะไหนลองยิ้มดูครับนะฮะโอเคนะฮะหน้านะฮะถูกต้องเลยนะสวยงามนะฮะครับนะฮะเจ็บไหมล่ะ ไม่เจ็บเนาะแต่ว่าเกรงเพราะว่าเสียวไงนะฮะไม่เคยเจาะครับนะฮะมันก็เป็นธรรมดาครับแต่ว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะครับนะชอบนะฮะครับนะฮะเดี๋ยวก็หายหายง่ายครับนะฮะครับนะฮะโอเคครับนะฮะน้องนิวบอกว่าไม่เจ็บแล้วก็สบายใจสวยครับนะฮะนะครับโอเคนะฮะครับนะฮะเอานะฮะก่อนจากการยิ้มหวานๆให้เห็นเหงือกหน่อยนะฮะเอาต่อซูมหน่อยซูมหน่อยแม่นะฮะสุดยอดเลยครับนะฮะอ่าแฟชั่นใหม่ครับบ๊ายบายครับน้องนิวนะฮะแต่ฟันเรานะพี่ว่ามันต้องไปถอนให้หมดเลยแล้วจัดใหม่เลยนะมันงอครับฟันมันงอขึ้นเนาะอ่าโอเคครับเรียบร้อยครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อกิจครับ
กิตนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องหมิว น้องหมิวนะฮะไม่ใช่มิวนะฮะ
มิวเนี่ย
เคยรู้จักน้องมิวสามลุงไหม นะฮะ
ดูคลิปอยู่
ดูคลิปอยู่นะฮะคนนี้ดังครับนะฮะสมัยก่อนคนดูประมาณเกือบยี่สิบล้านนะฮะน้องมิวสามรูเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขาเจาะเจาะเยอะฮะเจาะนี่นะฮะแล้วก็เจาะนี่ด้วยครับนะนี่คือมิวสามรูแต่เราจะฮะตอนนี้มันมีตัดต่อไม่ได้เพราะว่าอ่าเราถ่ายบรรยากาศสดๆนะฮะครับนะฮะอันนี้คือน้องหมิวแต่ไม่ใช่น้องมิวสามรูนะฮะไม่ใช่นะฮะตอนนี้เรียนอยู่ที่
ทำไม อ๋อ อ๋อโอเค
บดินทร์เดชาสอง
บดินทร์เดชาสองนะฮะ คางเบี้ยว <laughs> มาทางนี้เยอะเลยนะฮะเนี่ยฮะพี่ชายใช่ไหม พี่ชายหรือ
พี่ชาย
พี่ชายนะฮะไม่เคยสังเกตเลยว่าน้องสาวตัวเองคางเบี้ยวฮะจริงเลยเหมียวมึงเดินคางไม่ใช่เบี้ยวจริงไหมฮะแล้วตัวเองเลยยังรู้เลยครับนะฮะวันนี้นะฮะมาเจาะเหงือกนะฮะ ครับดูคลิปพี่แจ็คมาเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะตัวเราดูบ้างไหมกิจ
ไม่เคยดูเลยเพิ่งเพิ่งรู้จากน้อง
รู้ไหมว่าพี่แจ็คฝังมุกเลยครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวเฉยมากนะนี่กลับไปดูครับนะจะมีคลิปนี้ฮะพูดเรื่องฝังมุกนะฮะนะนั่นนั่นคือพี่แจ็คนะฮะ
เอา
เราก็ไปฝังมุกกัน เขามีความสุขทั่วประเทศเลย
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ อยากลองไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ขยายหูด้วยนะนะขยายหูด้วยนะเอาทายหน่อยดิขยายหูด้วยนะฮะนี่ครับน้องจิตนะครับนะฮะครับ
ข้างข้างนี้เคยใหญ่กว่าข้างนี้
นะ เออเหรอฝ่ายแล้วฮะโอเคฮะอ้าวน้องหมิวฮะมาจากไหนครับ
นวมินทร์
นวมินทร์นะฮะ เจาะเหงือกดีอย่างไรฮะหนึ่งยิ้มแล้วมันสวยแล้วนะฮะเป็นแฟชั่นสองไม่เจ็บนะฮะสามหายง่ายนะฮะวันนี้เราได้ทั้งผู้ช่วยแล้วก็นะฮะน้องหมิวเองนะฮะมาเป็นตัวประกอบให้นะฮะตามน้องหมิวฮะคนสวยคนนี้มานะฮะสวยขนาดนี้ฮะแต่คางเบี้ยวไปหน่อยละนะครับนะฮะเจาะหูด้วยฮะตำหนิหน่อยสิอ่ะ
เพิ่งเจาะเพิ่งเจาะ
อ่าโอเคโอเคอ้าวไม่เป็นไรผ่านผ่านผ่านเอ้านะฮะเจาะแล้วนะเมื่อกี้อมเรียบร้อยนะข้อห้ามคืออะไร เออห้ามโมกใช่ไหมโอเคนะฮะโอเคได้ได้อ่านะฮะ อ่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยวบอกวิธีนะฮะเข้าไปทำยังไงนะฮะครับโอเค ครับ แต่ดีอย่างหนึ่งฮะเหงือกมัน ค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะฮะอย่าให้ชนแปรงเอาครับจับเลยครับนะเอาเลยครับนะฮะ
เอาเลยไหม
ครับ โอ้ยคนจับเก่งมากนะฮะอันนี้พี่จะเจาะค่อนข้างที่จะให้เราเนื้อหนาๆหน่อยนะเออแต่ว่าของน้องหมิวเนี่ยฮะดีอย่างคือเหงือกเขาสวยครับนะฮะเหงือกเขาสวยมากเลยฮะเนื้อเขาเยอะดีอ่าเมื่อกี้มาเจาะกับพี่ฮะเหงือกขาดฮะเหงือกแหว่งอะฮะเอาพอแล้วครับเดี๋ยวตายนะครับ
หายใจไม่ออก
ไม่ใช่ตายว่าหายใจไม่ออกฮะหยิบกระจกครับ
ปิดจมูกอยู่
จับกระจกจับกระจกดูเงยหน้ากันนิดหนึ่งนะฮะเราเห็นนะฮะโอเคไหมฮะเนาะนะครับนะฮะหมิวเดี๋ยวพี่ใส่หัวให้นะนะครับนะ
แค่เห็นก็เสียวแล้ว แล้วก็ใส่หัวไป
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บนะ
ก็ใส่หัวให้แล้วก็ใส่หัวไป
เออใช่แล้วก็ใส่หัวมาครับนะ
อันนี้ผมถอดได้ยัง
เอาทิ้งไปเลยครับนะหมดหน้าที่ของเราแล้วครับ ครับ แล้วก็อย่าไปยิ้มให้อาจารย์ฝ่ายปกครองนะฮะ
โอเค
<laughs> นี่ นะ เขา
บอกเขาบอกว่าดำเหงือกหนู
เออดำเหงือกเยอะ ดำเหงือก หรือว่าจะไปชวนอาจารย์มาเจาะบ้างก็ได้นะนะฮะอาจารย์ขานะฮะพี่พี่แจ็คเขาเจาะอ่าเหงือกสวยมากค่ะนะฮะนะ
อาจารย์ดูนะคะ ยิ้มเลย
อาจารย์ดูนะคะนี่ครับแฟชั่นใหม่อาจารย์รู้เรื่องไหมเนี่ยบอกนะฮะ นะ อาจารย์ฝ่ายปกครองชื่ออะไรครับนะฮะเขาไม่ต้องบอกครับเดี๋ยวเขามาหา <laughs> สวยครับอุ้ยน่ารักจริงๆนะฮะนะครับนะฮะ เดี๋ยววันหลังพี่เอาค้อนมาให้นะมาทุบคางคืนนะนะฮะโอเคนะฮะถูกใจนะครับน้องหมิวนะฮะเออยิ้มงามจริงๆนี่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 ยิ้มก่อนยิ้มกันนะฮะนี่ครับ ค้างไว้สักหน่อยดิกล้องมันกำลังซูมอยู่นะฮะเออนะฮะ
เดี๋ยวมันก็ยิ้มทั้งวันน่ะ พอมันใส่เข้าไปอ่ะ
โอเคสวยครับนะฮะ สวยนะถูกใจนะฮะไม่เจ็บนะโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้เจาะ เจาะเจาะปากไอ้เจาะปาก